ต่อมานะคะเป็นวิธีใส่ผ้าถุงสำเร็จหรือผ้าถุงแบบเพื่อนเจ้าสาว เราเอาจีบหน้านางมาไว้ตรงกลางหรือตรงสะดือของเรานะคะ เสร็จแล้วก็เอาชายผ้าที่เหลือพันเข้าไปด้านหลังเลย พันไปตามตัว แล้วก็ใช้เข็มกลัดติด จุดที่หนึ่งนะคะ คือตรงนี้ แล้วก็มันก็จะได้กึ่งกลางข้างหน้า ใช้เข็มกลัดติดอีกทีจุดที่สอง ติดแบบนี้นะคะ มันจะได้เป็นตะขอ อืม เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ ต่อไป เราก็จะใส่เข็มขัด เวลาใส่นะคะ ใส่ให้สวยผ้าถุง แล้ว เอาเข็มหัวเข็มขัดไว้ตรงกลาง เสร็จแล้วก็ยกชายผ้าหน้านางขึ้นมา แล้วก็ติด สมมติหัวเข็มขัดมันไม่อยู่ตรงกลางเงี้ยค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็ขยับได้ ให้มันอยู่ตรงกลาง ค่อยๆขยับนะคะ เดี๋ยวเข็มขัดจะเกี่ยวผ้าถุงขาด เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ สวยงาม